ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีห่วงนักศึกษาแลกเปลี่ยนเร่งประสานช่วยเหลือขอความร่วมมือสถานทูตนำตัวกลับจากต่างประเทศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มหาวิทยาลัยมีนักศึกษาไปฝึกงานแลกเปลี่ยนในต่างประเทศที่ยังตกค้างอยู่จำนวนหนึ่งและได้พยายามประสานงานให้นักศึกษาเดินทางกลับมายังประเทศไทยประกอบด้วยนักศึกษาจากประเทศนิวซีแลนด์จำนวน 9 คน ฟิลิปปินส์จำนวน 12 คน มาเลเซียจำนวน 1 คน ได้เดินทางกลับเรียบร้อยแล้ว ส่วนสหรัฐอเมริกา 16 คน เดินทางกลับ 2 คน และญี่ปุ่น 4 คน และยังตกค้างอยู่ในประเทศนั้นๆ เนื่องจากติดขัดเรื่องการเดินทาง มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิต เพราะค่าครองชีพสูงขึ้น แต่มหาวิทยาลัยได้มีการพูดคุยติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษาอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งขอความร่วมมือไปยังสถานทูตและครอบครัวในต่างประเทศ ที่นักศึกษาอาศัยอยู่ด้วยให้ดูแลเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามในส่วนของนักศึกษาที่เดินทางกลับมา นักศึกษาที่ไปฝึกสหกิจศึกษาหรือฝึกงาน มหาวิทยาลัยได้ประสานไปยังภาคเอกชน เพื่อจัดหาสถานที่ฝึกงานต่อไป ส่วนนักศึกษาแลกเปลี่ยนได้ประสานไปยังมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ จัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักศึกษา ในส่วนของนักศึกษาจีนที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และยังตกค้างอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั้น ได้ดูแลอย่างเต็มที่ อำนวยความสะดวกในเรื่องที่พัก และด้านการเรียนการสอนที่นักศึกษาต้องเรียนผ่านออนไลน์จากประเทศจีนเช่นกัน ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเผยศบคปรับเคอร์ฟิวเป็นเวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาอนุญาตให้โรงหนังนวดเพื่อสุขภาพเปิดให้บริการได้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด -19 หรือศบคชุดใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานสรุปผลการประชุมได้แก่ 1 เห็นชอบปรับระยะเวลาเคอร์ฟิวเป็นเวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา 2. เห็นชอบให้กิจการที่สามารถผ่อนปรนได้ในระยะที่ 3 มีผลในวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ประกอบด้วย ฟิตเนส โรงภาพยนตร์ โรงละคร เปิดบริการได้ แต่จำกัดจำนวนไม่เกิน 200 คน เน้นรักษาระยะห่าง ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด นวดเพื่อสุขภาพ ให้ยกเว้นการนวดบริเวณใบหน้า ยกเว้นนวดอบสมุนไพรและอบไอน้ำ ร้านทำผม สามารถทำสีผมได้ แต่ต้องไม่เกิน 2 ชั่วโมงด้านการเปิดการเรียนการสอน โรงเรียนที่ไม่พร้อมเรียนออนไลน์ โรงเรียนที่อยู่ห่างไกล สามารถเปิดเรียนได้วันที่ 1 มิถุนายนนี้ ส่วนโรงเรียนที่ยังสามารถเรียนออนไลน์ได้ ให้เปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะประชุมกับโรงเรียน เพื่อพิจารณาเรื่องความพร้อม ด้านกีฬาเปิดให้ฝึกซ้อมได้ปกติ นอกจากนี้ยังปรับเวลาปิดห้างสรรพสินค้าเป็นเวลา 21 นาฬิกา ให้ร้านค้าต่างๆ ภายในห้างสรรพสินค้ากลับมาเปิดบริการได้เพิ่มเติม รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี